วัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆดอกค่ะพี่น้อง สิพามาผัดผักบุ้งไทยค่ะ แต่ว่าจะมาแจกสูตรเคล็ดลับค่ะ เมนูนี้ยายเคยเฮ็ดไปโดนเติบมา 2-3 ปีที่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดอีกจักเทื่อเลยค่ะพี่น้องนะคะ ผัดผักบุ้งไทย ผัดอย่างไรไม่ให้ดำค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า ถ้าเฮาเอาไปผัดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ น้ำดำๆก็จะออกมาแล้วทิ้งไว้นานๆค่ะ ครึ่งชั่วโมง 30 นาที ผักบุ้งเราก็จะดำนะคะ มาเฮ็ดสูตรของเยาเลยค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดด้วยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ มากหน่อยก็อย่างมากก็ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 1 ช้อนชา แล้วแต่คนเฮาสิมักนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นค่ะ เปิดไฟแรงๆค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปนำค่ะ ที่สำคัญต้องใส่เทิงน้ำมันพืช แล้วก็ใส่เกลือด้วยค่ะ ถ้าใส่แต่เกลือก็บ่ได้เด้อพี่น้องนะคะ มันสิเฮ็ดให้แบบว่าผักเฮาสีบ่งามค่ะ หลังจากนั้นค่ะ นำผักบุ้งลงไปลวกนะคะ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะพี่น้อง อยากกินของแซ่บของนัวนะคะ เฮาก็ต้องเฮ็ดพิถีพิถันเนี่ยค่ะนะคะ เอาผักบุ้งลงมาลวก ลวก อย่าลวกแบบว่าปึ๊บขึ้นเด้อพี่น้อง เพราะว่าผักบุ้งเฮาสีดำนะคะ ต้มจักประมาณ 2-3 นาที หลังจากที่เอาลงไปแล้วค่ะพี่น้อง ให้น้ำเดือดประมาณ 2-3 นาทีค่ะนะคะ เพื่อให้ผักบุ้งเราสุกจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาเอาลงปึ๊บ เฮาสิย้านแบบว่าผักบุ้งสิบ่กรอบ หรือว่าย้านวิตามินขาดนะคะพี่น้อง เอาขึ้นเลยมันก็ดำคือเก่านะคะพี่น้อง นี่ค่ะ คือเคล็ดลับ แต่ว่าผู้ใดบ่สนใจเรื่องความดำของผักบุ้ง ก็บ่ต้องมาเฮ็ดจั่งซี้ค่ะ ผัดเลยก็ได้ ไฟแฮงๆค่ะนะคะ แต่ส่วนมากมันจะดำนะคะ นี่ค่ะ ลวกไปก่อน ถ้าเฮาแบบว่า สมมุติว่าเฮาลวกสัก 5 นาที แต่ว่าเฮาไปผัด เฮาย้านมันเละ เฮาก็บ่ต้องผัดโดนค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวยายจะไปเทน้ำออกค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดกันค่ะพี่น้องนะคะ ตั้งกระทะขึ้นค่ะ เปิดไฟค่ะ น้ำมันมากน้อยแล้วแต่เฮามักนะคะพี่น้องนะคะ นี่ใส่ลงไปค่ะ ผัดผักบุ้งของเยาเลยค่ะ จะไม่ใส่พริก เพราะว่าอยู่นี่เขาไม่กินพริกค่ะ จะใส่แต่กระเทียมกับเต้าเจี้ยวนะคะ น้ำมันหอยอีหยังซี้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามักความเผ็ดความแซ่บใส่พริกลงไปนำค่ะ ตีๆบุบๆลงไป รับรองว่าแซ่บเอาอยู่ค่ะนะคะ ผัดกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมนี่บ่ต้องรอให้น้ำมันร้อนค่ะพี่น้อง พอเทน้ำมันก็ใส่กระเทียมได้เลยค่ะ ค่อยๆผัดไปค่ะนะคะ กับข้าวเฮาสิแซ่บบ่แซ่บ สิหอมบ่หอมก็ขึ้นอยู่ที่กระเทียมคือกันค่ะ พอกระเทียมเราเริ่มเหลืองหอมค่ะ ใส่ผักบุ้งที่เราลวกไว้ลงไปค่ะพี่น้องนะคะ ผักบุ้งนี่ค่ะ เอามาน็อกกับน้ำเย็นจักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อเฮาสิบ่ให้มันร้อนแฮงและบ่ให้ผักบุ้งเปื่อยเกินไปนะคะ จากนั้นใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ นะคะ มักเข้มๆ ก็ใส่ได้หลายค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ อย่างละนิดละหน่อย เพราะว่าเต้าเจี้ยวเราเค็มแล้ว ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ อยู่นี่เขาเจ้ากินหวานนะคะ ใส่ลงไปประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่น้ำมันหอยลงไป แต่ถ้ายาวกินเองยาวบ่ใส่พี่น้อง เพราะว่ายาวบ่ค่อยชอบน้ำมันหอย ยาวว่ามันดำนะคะ หลังจากนั้นเปิดไฟแรงๆ คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ กระเทียมนี่ทำไมพี่น้องขมสิบ่แซ่บนะคะ เพราะฉะนั้นระวังแน่นิดนึงค่ะนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวชิมรสหน่อยนึงค่ะ ข้าวต้มมากค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ปิดไฟค่ะ ตักเสิร์ฟร้อนๆ นี่ค่ะพี่น้อง รับรองว่าผักบุ้งเฮาสิคงสีนี่ตลอดจนฮอดแลงเลยค่ะพี่น้องนะคะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวยาวเทใส่จานให้เบิ่งค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง ผัดบุ้งผัดเต้าเจี้ยวนะคะ วิธีทำบ่ยุ่งยากค่ะ แต่ว่าที่ประเด็นสำคัญเดี๋ยวจะมาแจกสูตรว่าผัดจั่งใดผักบุ้งเฮาค่อยสิบ่ดำและน้ำก็สิบ่ดำนะคะ ก็คือว่าเอาไปลวกก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ลวกก่อนใส่เกลือใส่น้ำมันลงไปในน้ำมันพืชค่ะ หลังจากใส่ลงไปปล่อยทิ้งไว้สัก 2 ถึง 3 นาทีให้น้ำเดือดค่ะ แล้วตักขึ้นมาน็อกกับน้ำเย็นค่ะพี่น้องนะคะ แล้วนำมาผัดค่ะ แล้วก็จะได้ผักบุ้งสีสวยน่ากิน จะไม่มีความดำเลยค่ะพี่น้องนะคะ น้ำก็สิบ่ดำ แซ่บค่ะ ผู้ใดมักรสจัดจ้าน บุบบักพริกใส่ลงไปนำเอาอยู่เลยค่ะ กินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับข้าวต้มก็ดีนะคะ พี่น้องนะคะ เป็นเคล็ดลับวิธีง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เผื่อพี่น้องอยากเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะคะ ผู้ใดเกิดแบบแต่ก่อนนี่ยาวเฮ็ดแล้วยาวว่าเฮ็ดจั่งใดนะมันดำ สิเฮ็ดจั่งใดสิบ่ให้มันดำนะคะ พี่น้อง ก็เลยคิดสูตรนี้ขึ้นมาค่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆ ด้วยกันค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ดอกค่ะพี่น้องนะคะ มาค่ะ แซ่บๆ ค่ะ ผัดบุ้งผัดเต้าเจี้ยวค่ะ